ช่วงนี้เรายังมีสแกนทองให้แม่ๆพี่ๆนะคะได้สแกนเก็บสิทธิ์กันด้านหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะสแกนเก็บสิทธิ์กันได้เลยค่ะเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปเข้าวัดเสริมความปังความเป็นสิริมงคลแบบจัดเต็มกันกับเหล่าคนบันเทิงของเราค่ะเริ่มกันที่คนแรกค่ะเป็นพี่เชษฐ์เชิญยิ้มนะคะที่ตั้งใจเดินทางไปกราบขอพรหลวงพ่ออู่ทองหรือว่าหลวงพ่อดำปลดหนี้ค่ะที่วัดปรางหลวงบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ด้านหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ
องค์นี้เป็นหลวงพ่อที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการให้พรด้านการปลดหนี้ค่ะพี่เชษฐ์พอไปถึงวัดนะคะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปขอพรไหว้หลวงพ่อทันทีค่ะสิ่งของที่ต้องนำไปไหว้ขอพรหลวงพ่อก็คือข้าวตอกดอกจำปีรวมไปถึงกาแฟดำด้วยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะพี่เชษฐ์ก็ได้ไปไหว้ขอพรองค์พระปรางไปเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะขอพรเรื่องเงินเสร็จแล้วค่ะพี่เชษฐ์ก็ไปไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพต่อกับปู่ชีวโกมารทัตนะคะบรมครูแพทย์แผนโบราณให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะถือว่าจัดเต็มในทุกๆด้านเลยนะคะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครมาวัดแห่งนี้แล้วห้ามพลาดไหว้ขอพรเด็ดขาดนั่นก็คือกุมารเทพพี่จุกและพี่จันค่ะมีชื่อเสียงในด้านของการเสริมโชคลาภซึ่งตรงจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่ถูกอกถูกใจเหล่านักเสี่ยงโชคเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าพี่เชษฐ์เองก็ได้ล้วงลูกปิงปองจากไหนำโชคนะคะขอโชคลาภจากกุมารเทพค่ะเลขที่ได้ก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะหลังจากนั้นเจ้าตัวก็รีบไปหาตัวเลขที่แผงลอตเตอรี่ค่ะซื้อเลขดังกล่าวนั้นมาหนึ่งใบ ไปต่อกันกับนักร้องสาวสวยน้องเบลนิพาดาค่ะพร้อมกับกัลยาณมิตรสายบุญนะคะล่าสุดเดินทางนั่งเรือข้ามไปที่บึงโขงหลงค่ะเกาะดอนโพเพื่อไปกราบขอพรนะคะรวมไปถึงทำพิธีแก้บนหลังขอพรองค์ปู่อือลือนาคราชสมหวังดั่งใจแล้วไม่เพียงแค่มาแก้บนเท่านั้นนะคะครั้งนี้ถือโอกาสถวายเสียงให้กับองค์ปู่เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ และน้องเบลก็ยังได้เอาใจนักเสี่ยงโชคนะคะด้วยการจุดธูปเลขมงคลฝากมาให้กับแฟนคลับนะคะของบันเทิงไทยรัฐซึ่งเลขที่องค์ปู่อือลือนาคราชให้ก็ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่นางเอกหมอลำชื่อดังค่ะน้องแต้วสุกิตรานะคะจากปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะล่าสุดเดินทางไปที่วัดป่าเทพพิทักษ์ค่ะจังหวัดอุดรธานีเพื่อไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องแต้วชอบทำบุญมากๆค่ะถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนไปกราบไหว้พ่อปู่อยู่บ่อยครั้งและครั้งนี้ก็คือจัดเต็มมากค่ะทั้งเครื่องแต่งกายรวมไปถึงถวายเครื่องบวงสรวงแบบจัดเต็มด้วยพร้อมกับลำถวายเสียงให้กับองค์ปู่องค์ย่าให้ได้ฟังกันแบบสดๆด้วยค่ะ หลังจากถวายเสียงเสร็จค่ะก็มีการจุดธูปและเลขที่ได้ก็คือตอนนี้ขึ้นอยู่ตามหน้าจอแล้วนะคะขอให้แฟนๆทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะ มากันที่เรื่องราวของแม่นกน้อยอุไรพรนะคะทำเอาแฟนหมอลำหลายคนนะคะต่างสงสัยแล้วก็เป็นกังวลนะคะว่าราชินีหมอลำแม่นกน้อยอุไรพรจะวางมือทางด้านงานแสดงหมอลำปิดตำนานวงเสียงอีสานเลยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังนะคะเห็นผลงานหน้าจอหน้าจอทีวีของแม่นกน้อยเยอะมากจริงๆล่าสุดก็เตรียมมีผลงานทางด้านจอเงินหรือว่าภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตด้วยนะคะแม่นกน้อยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าไม่มีทางหันหลังหรือวางมือทางด้านงานแสดงหมอลำเด็ดขาดเพราะว่าสิ่งนี้คือรากเหง้าของแม่เพียงแต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็เลยอยากส่งต่อให้เหลนหรือว่าน้องแป้งซึ่งเป็นนางเอกของคณะเป็นคนดูแลบริหารวงหมอลำเสียงอีสานแทนซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะคะเป็นที่ยอมรับของแฟนๆหมอลำซึ่งเห็นได้จากการแสดงเปิดฤดูฤดูกาลล่าสุดแฟนหมอลำให้การต้อมตอบรับต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะส่วนตัวเองพอมีเวลาก็เลยอยากหารายได้เพิ่มเพราะว่ามีความตั้งใจอยากใช้หนี้ให้หมดก่อนที่จะสิ้นชีวิตไปและอยากทำในสิ่งที่ฝันมานานแต่ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าคุณสามีก็คือพ่อหลอดห้ามมาตลอดนั่นคือการแสดงละครและก็หนังวันนี้สามีไม่อยู่แล้ว <coughs> ก็เลยขอมาสานฝันตัวเองในวัยหกสิบแปดปีแต่ถามว่าการมารับงานแสดงแบบนี้ไม่กลัวพ่อหลอดโกรธตามความเชื่อหรือเปล่าแม่บอกว่าก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ได้มีการจุดธูปบอกกล่าวทุกครั้งก่อนมาถ่ายงานด้วยค่ะ
นี่ก็บอกพ่อแล้วว่าตอนนี้ฉันจะทำใจตามใจฉันแล้วนะอย่างเงี้ยแม่ก็ยังมั่นใจว่าพ่อแล้วยังอยู่ข้างๆเฮาได้เบิ่งแย่งลูกหลานให้ลูกหลานได้สืบสานวัฒนธรรมหมอลำเสียงอีสานค่ะก็อยากบอกพ่อหลอดว่า ไม่ต้องห่วงแล้วไม่มาบ่อยก็ได้นะ <laughs> เออแม่อยู่ได้แม่อยู่ได้ลูกหลานอยู่ได้ค่ะหมอลำเสียงอีสานยังต้องสืบสานวัฒนธรรมและมรดกของพ่อหลอดต่อไปค่ะตอนนี้ก็ สำหรับทั้งเรื่องคอนเสิร์ตหมอลำแม่ก็เหมือนว่าได้ให้เหลนเพิ่นดูแลวงใช้คำว่า ภาระกับการแบกวงเสียงอีสานแม่ก็เหนื่อยน้อยลงยังบ่ได้วางมือค่ะยังบ่ได้วางมือกับเป็นที่ปรึกษาของหลานของเหลนอยู่ค่ะและส่วนหลายที่ได้ดำเนินชีวิตกับการเดินคอนเสิร์ตก็ รุ่นบุกเบิก ก็ยังเหลืออยู่มากที่จะต้องช่วยกันช่วยกันประคองวงไป
ก็ติดตามผลงานของแม่นกน้อยอุไรพรได้เช่นเดิมนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสู้ทุกเทศกาลหาเงินนะคะสำหรับลูกทุ่งสาวเลไรไลฟ์สดค่ะเข้าช่วงเทศกาลกินเจเจ้าตัวก็ผุดไอเดียขายอาหารเจที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะร้านของน้องนะคะก็มีเมนูทั้งชาบูน้ำดำแบบเจหรือจะเป็นปอเปี๊ยะเจค่ะที่ลูกค้าติดใจมากไม่กักเครื่องไม่กักวัตถุดิบค่ะอร่อยเต็มคำใครที่ไปอุดหนุนแล้วก็กลับมาอุดหนุนซ้ำอยู่เสมอค่ะน้องบอกว่าในช่วงกลางวันที่น้องไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนนี่นะคะจะเอาเวลาช่วงนี้ค่ะมาทำอาหารเจขายไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะเจอันนี้เป็นสูตรเด็ดของคุณแม่เห็นว่าคุณแม่เคยทำขายมากว่าสิบปีแล้วค่ะเจ้าตัวก็นำมาสานต่อหรือว่าถ้าใครถามหาเครื่องดื่มชาแบบเจกาแฟแบบเจค่ะน้องเรไรก็มีให้ครบเลยทั้งคาวทั้งหวานค่ะเจ้าตัวเปิดใจกับนักข่าวในพื้นที่นะคะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ท้อไม่ได้เลยค่ะต้องขยันเท่านั้นคนรวยเขายังทำงานไม่พักเรายังไม่รวยเพราะฉะนั้นเราพักไม่ได้ค่ะ
ช่วงนี้ทำทุกอย่างจริงๆค่ะ ส่วนงานร้องเพลงนะคะคอนเสิร์ตก็ยังมีอยู่ถ่ายรายการก็ยังทำนะคะ ก็กลางวันตอนที่เราว่างก็ออกมาช่วยครอบครัวค่ะ และส่วนตอนกลางคืนก็ออกไปงานคอนเสิร์ตค่ะ ตอนนี้ต้องขยันก่อนค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราต้องขยันเยอะๆนะคะ คนรวยเขาทำงานไม่พักเลยนะคะ เรายังไม่รวยเราก็ต้องไม่พัก
เป็นความคิดของเด็กรุ่นใหม่ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องสุขภาพของนักร้องสาววี วีโอเลตค่ะหลังจากที่ออกมาแจ้งข่าวบอกแฟนเพลงว่าตัวเธอนั้นเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือการป่วยเส้นเสียงบวมแล้วก็อ่อนแรงค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่นักร้องทุกคนนั้นไม่อยากเจอล่าสุดค่ะหนุ่มเก้าจิรายุหวานใจของสาวีนะคะแท็กทีมวงแบดบาบูนมาโปรโมทเพลงใหม่ค่ะทีมข่าวของเราถือโอกาสนี้ถามอัปเดตเกี่ยวกับอาการป่วยของสาวีค่ะเก้าบอกว่าที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากของวีมากๆเพราะว่าต้องรักษาอย่างจริงจังแล้วก็ต้องมีวินัยสุดๆด้วยค่ะสิ่งที่เก้าห่วงมากที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจเพราะว่าเรื่องเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นนักร้องแต่ว่าแฟนคลับของวีไม่ต้องตกใจกันไปนะคะเพราะว่าตอนนี้หนุ่มเก้าบอกว่าอาการของวีนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับวีด้วยค่ะ
เหมือนเส้นเสียงก็ใช้งานหนักเกินแบบ limit นะครับ แล้วก็มันก็มีอาการแบบที่ตามมาก็คือมันมัน control ไม่ได้ มันเหมือนเส้นเสียงมันอ่อนแรงไปเลยอะไรเงี้ย ก็น่าเป็นห่วงว่ามันเหมือนเป็นเครื่องมือทำมาหากินอะนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันส่งผลไปถึงเรื่องจิตใจค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็มันก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถ handle คอนเสิร์ตใหญ่เขาได้เงี้ย ก็ถือว่าผมผมเองก็ชื่นชมนะ
ก็ขอให้น้องวีหายไวๆนะคะ
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากเก็บสิทธิ์นะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะคะ ต้องเน้นย้ำว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เรายังแจกอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยนะคะ อ่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของหนุ่มตรีพรพัฒน์นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเอกชื่อดังทางวิกอโศกคนนี้นะคะ คือเขาก็มีผลงานมากมายนะคะ แล้วก็หลายคนให้ความชื่นชอบค่ะ แต่ว่าเทรนด์ใหม่ของวงการบันเทิงตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ พระเอกตัวท็อปหลายคนเนี่ยหันมาลองเล่นซีรีส์วายกันมากมายเลย ซึ่งหนุ่มตรีพรพัฒน์ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เอ่ยปากว่าไม่ติดถ้าจะต้องเล่นบทนี้ค่ะ คือหนุ่มตรีเนี่ยเปิดใจกับเราว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยต้องเล่นได้ทุกอย่างค่ะ แล้วฉายาเจ้าพ่อดราม่าที่ตัวเองได้รับมาที่หลายคนพูดถึง ก็เป็นมาจากการผลงานการแสดงที่มีมาก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วอย่างที่บอกไปวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปแล้วดาราก็ต้องปรับตัวหันมามีคู่จิ้นกันแล้ว เจ้าตัวบอกว่าไม่ติด ถ้ามีคนติดต่อมาให้เล่นแบบแนวละครชายชายก็สามารถเล่นได้ เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะ นักแสดงเนี่ยต้องทำได้ทุกอย่างทุกบทบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใหญ่ว่าจะให้โอกาสเจ้าตัวได้ลองเล่นบทแนวนี้หรือเปล่า ถามว่ามันท้าทายสำหรับหนุ่มตรีไหม เจ้าตัวบอกว่าที่เล่นอยู่ทุกวันนี้ก็ท้าทายความสามารถมากแล้ว สุดท้ายที่สุดแล้วนะคะ การเป็นนักแสดงหรือไม่ก็ว่าอาชีพอะไรก็ตามแต่ก็ต้องทำให้ได้หมดทุกอย่างนะคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ
ก็ก็จริงๆก็ถ้าถ้าถามส่วนตัวจริงๆแล้วเราเราเราไม่ติดดีกว่าแต่เราอยู่ที่องค์กรของเราว่าอยากให้เราเป็นแบบไหนจริงๆผมผมสะดวกทุกอย่างถ้าถามส่วนตัวผมก็ยังได้หมดอยู่แล้วเรายังสนุกกับชายหญิงหรือชายชายเราก็ไม่ได้ติดเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันก็คือละคร จริงๆทุกทุกวันนี้ก็มีอะไรท้าทายเยอะครับจริงๆแล้วจริงๆเราก็ไม่ติดหรอกครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับองค์กรบางทีเราบางอย่างผมไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวผมเองได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องการให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยตัดสินใจด้วยว่าแนวทางการใช้ชีวิตหรือแนวทางของเราในการแสดงจะไปอยู่ทางไหนอะไรเงี้ยครับ
นะคะก็สามารถติดตามผลงานของหนุ่มตรีได้เช่นเดิมนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ